หัวข้อหลัก สอง หัวข้อนะครับ ก็คือเรื่องของตัว FortiAppSec นะครับ ว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้าง แล้วก็เรื่องของ OWASP Top สิบ นะครับ เกี่ยวข้องกับตัว เอ่อ Fortinet Cloud Security นะครับ มีอะไรใช้ในการ address สิ่งที่อยู่ใน OWASP Top สิบ ยังไงได้บ้างนะครับ เอ่อ ก็เริ่มเลย ก่อนอื่นเนี่ยขอเกริ่นนิดนึงนะครับว่า FortiAppSec Cloud ทำอะไรได้บ้างนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ เอ่อ อย่างแรกเลยเนี่ยตัว FortiAppSec Cloud เนี่ยเป็นตัว protection เนาะ เอ่อ ในเรื่องของตัวเว็บกับตัว เอ พี ไอ นะครับ รวมทั้งพวก Mobile Application เอ่อ เพราะว่าเวลาที่เราพูดถึง Mobile Application มันคืออะไรจริงๆ หลังบ้านมันคือ เอ พี ไอ ล้วนๆเลยนะครับ เอ่อ ขึ้นมาเป็นตัว Mobile App ได้เนี่ยมันคือ เอ พี ไอ ล้วนๆเลยนะครับ เอ่อ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัว Application Delivery นะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นพวก Load Balancer Content Routing เอ่อ GSLB นะครับ เอ่อ รวมทั้งการทำ ซี ดี เอ็น ด้วยนะครับ ทำให้แอปพลิเคชันทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ เอ่อ App Delivery อ่า แล้วก็เรื่องของ Bot Mitigation นะครับ การจัดการบอทมีพวก Advanced Bot อ่า Protection อยู่ข้างในนั้นนะครับ เอ่อ แล้วก็เรื่องของ DDoS เอ่อ Protection ก็มีนะครับ เอ่อ แล้วก็ในส่วนของตัว Threat ต่างๆนะครับ เวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ปัญหาต่างๆ เวลาที่มันเกิดขึ้นเราก็รวมศูนย์แล้วเราก็ช่วยวิเคราะห์นะครับ แทนที่จะต้องมานั่งอ่าน log ทีละบรรทัดนะครับ Threat Analytics ก็จะสรุปภาพรวมมาให้เลย ก็ เอ่อ ชีวิตก็ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปต่อนะครับปัจจุบัน FortiWeb Cloud เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งไม่มีแล้วไม่ต้องถามหา FortiWeb Cloud แล้วนะครับ เอ่อ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปเป็น FortiAppSec นะครับ มีการเพิ่มความสามารถเข้าไปอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ เพราะแต่ก่อนเนี่ย FortiWeb Cloud เนี่ย เอ่อ เวลาที่เราทำเรื่องของ Application Delivery เนี่ยก็อาจจะไม่มีในส่วนของ GSLB นะครับ อะไรประมาณนี้เนอะ ดังนั้นเขาก็มีการรวมร่างทำให้มันแข็งแกร่งมากขึ้น อ่า ถ้าถามว่า เจ้าตัว FortiAppSec Cloud เนี่ยในปัจจุบันนะครับ มันมีโครงสร้างการซื้อเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เอ่อ แบ่งเป็น สาม Edition อ่า ก็คือ Standard Plan อ่า Advanced Plan Enterprise Plan นะครับ แต่ละแบบเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวดูในอันถัดไปนะครับ อ่า แล้วก็ส่วน เอ่อ วิธีการซื้อนะครับ มีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกจะต้องซื้อเป็นความเร็วนะครับ อย่างที่สองก็คือซื้อเป็นแอปพลิเคชัน ความเร็วเนี่ยซื้อยังไง ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าลูกค้าเราบอกว่าอยากจะได้ความเร็วที่ ห้าสิบ เมก อ่า นะครับ ห้าสิบ เมก จะจัดซื้อยังไง ห้าสิบ เมก เนี่ย เอ่อ สมมุติว่าเป็น Standard Plan นะ ห้าสิบ เมก ตกอยู่ใน range นี้นะครับ ห้าสิบถึงเก้าสิบเก้า เอ่อ วิธีการจัดซื้อนะครับ ถ้าสังเกตตรงนี้จะบอกว่า ยี่สิบห้า เมกะบิต per sec ต่อ seat นะครับ เอ่อ แปลว่าถ้าจะซื้อ เอส เค ยู ตัวนี้ เอฟ ซี สอง ตัวนี้นะ เ quantity เท่ากันหนึ่งเนี่ยมันจะได้แค่ ยี่สิบห้า ถูกไหมครับ แต่ลูกค้าบอกว่าอยากจะได้ ห้าสิบอ่าอยากได้ ห้าสิบ แปลว่า เอฟ ซี สอง เนี่ยจำนวน สองจำนวนเท่ากับ สอง นะครับอ่าแล้วก็ไปคูณราคาเอานะครับอ่าสมมุติว่าถ้าลูกค้าเอาใหม่นะ ถ้าลูกค้าอยากจะได้ ร้อย เมกนะครับ ร้อย เมกก็อยู่ใน criteria ตัวนี้นะครับ อยู่ใน criteria ตัวนี้อ่าแปลว่าเอ่อถ้าดูตรงนี้นะครับ ต่อ หนึ่ง หนึ่ง quantity เนี่ยต่อหนึ่ง seat นะครับเท่ากับ ยี่สิบห้า ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ ร้อย เมกแปลว่าต้องซื้อทั้งทั้งหมด สี่ นะครับ ก็คือซื้อ เอฟ ซี สาม ตัวนี้นะครับที่เป็นเบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ นี่ เอฟ ซี สาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ นะ ซื้อทั้งหมดนะครับสี่ quantity เท่ากับ สี่ นะครับทีนี้แอปพลิเคชันมั่ง สมมุติว่าลูกค้าบอกว่าอยากจะเอาไปใช้สำหรับห้าแอปเอ่อห้าแอปพลิเคชัน ก็คือ ห้า เอฟ คิว ดี เอ็น นั่นเองนะครับ ไอ้เจ้าตัว ห้า เอฟ คิว ดี เอ็น เนี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าเรามันอยู่ใน range นี้เนาะอ่าห้าถึงยี่สิบสี่อ่าก็ซื้อ เอฟ ซี สอง นะครับจำนวนเท่ากับ ห้า นะครับเอ่อ quantity เป็น ห้า เนาะก็คืออยู่ตรงนี้เอ่อแล้วก็ที่เหลือก็คือเหมือนกันนะครับ ที่เหลือเหมือนกัน ลองดูด้านนี้นิดนึงนะครับเอ่อสำหรับคนที่อยากจะใช้ DAS นะครับ ตอนนี้มันไปอยู่ใน Advanced Plan เรียบร้อยแล้วนะครับอืมอ่าแล้วก็ถ้าเกิดแต่ละ Edition นะครับ แต่ละ Edition เนี่ยเอ่อประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ Standard Advanced Enterprise นะครับ สำหรับคนที่อยากใช้ Sandbox นะครับเอ่อเพราะว่าถ้าเราซื้อจัดซื้อ WAF ทั้งทีนะครับทำไมถึงไม่สามารถจะป้องกัน Unknown Threat Zero Day เอ่อดังนั้นมันก็เป็นคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยนึกออกไหมเออว่าเอ้ยจะหา WAF ซึ่งทำทางด้าน Security ทั้งทีเออมันป้องกัน Unknown Threat เอ่อ Zero Day ไม่ได้จริง ๆ หรอเออดังนั้นก็จริง ๆ แล้วเราก็ควรจะแนะนำลูกค้ามาเป็น Advanced Edition เพื่อจะให้ได้ฟังก์ชันนี้นะครับ เรื่องของ เอ ไอ เอ็ม แอล นะครับ อยู่ที่นี่เลยอยู่ที่ Advanced Edition นะครับเอ่อหรืออย่างตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก เอ พี ไอ Dis เอ่อ Discovery นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันเอ่อสังเกตนะ Machine เอ่อ Machine Learning นะครับ Anomaly Detection อยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องการจัดการบอทนะครับ โดยใช้ Machine Learning อยู่ตรงนี้นะครับ Account Takeover นะครับเอ่ออย่างสมมุติว่า ลูกค้ามีเว็บไซต์ที่มีหน้าจอล็อกอินอยู่นะครับ แล้วก็หน้าจอล็อกอินพวกนี้โดยส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็น user account ที่อยู่ใน database น้อยที่ที่จะใช้ไปน้อยที่จะเจอว่าลูกค้าจะใช้พวก authentication protocol ปกตินะครับดังนั้นมันต้องการ mechanism การจับ brute force ที่แตกต่างออกไปนะครับก็คืออยู่ในฟังก์ชันตัวนี้เลยนะครับ account takeover ช่วยได้นะครับแล้วก็อย่างเรื่องของเอ่ออะไรดี content routing นะครับ content routing ก็อยู่ใน advanced edition เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเออผมอยากจะได้ตัวจัดการบอทแบบดีๆเลย เพราะว่าทุกวันนี้บอทมันมาแบบ เอ ไอ นะครับ อยากจะได้อะไรที่มั่นใจมากๆแนะนำลูกค้าไปกับ Enterprise Edition นะครับ ราคาต่างกันไม่ได้เยอะนะครับ ได้ Advanced Bot มาด้วยนะครับหรือจะเอาตัว Advanced Edition ไปนะครับ แล้วก็ไปซื้อเติมทีหลังก็ได้นะครับประมาณนั้นเผื่อว่าอาจจะอยากจะใช้แค่ WAF นะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากจะใช้พวก GSLB อะไรพวกนี้ก็ซื้อเป็น Advanced Edition แล้วก็ซื้อตัว Advanced Bot เติมเข้าไปก็ได้นะครับ อ่ะ อันถัดไปนะครับก็คือเรื่องของเจ้าตัว FortiFlex นะครับ ปัจจุบันนี้ใน FortiFlex เนี่ยรู้จัก FortiAppSec แล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถซื้อเอ่อเป็น per bandwidth นะครับ per application แบบที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ได้แล้วนะครับตัวนี้เลยนะครับ สามารถสามารถจัดซื้อได้แล้วนะครับ แล้วก็ข้างในนั้นเนี่ยก็สามารถเอ่อเลือกพวก GSLB เลือกพวก DAS อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ FortiAppSec เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีฟังก์ชันตัว SOC as a Service ให้มาด้วย ถ้าเกิดลูกค้านะครับเออบอกว่ามีแอปพลิเคชันอยากจะ protect ด้วยระบบ WAF นะครับ อยากได้ WAF เก่งๆ แต่ว่าเออไม่มีคนดูแลเอออยากจะได้คนดูแลแบบเจ็ดคูณยี่สิบสี่ แบบ level SOC เลยได้ไหมนะครับ เรามี SOC as a Service ตัวนี้ขายพ่วงไปด้วยได้นะครับ มันก็เป็น upsell ของพวกเราเนาะอ่ายังไงก็เอาตัวนี้นะครับให้ให้ให้ลูกค้าดูนะครับ อันถัดไปนะครับอ่าก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเอ่อเจ้าตัว FortiAppSec Cloud เนี่ยตอนนี้ไป list อยู่ในพวก Marketplace เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google อะไรพวกนี้นะครับ ไป list อยู่ในนั้นแล้วนะครับ ก็สามารถไปจัดซื้อตรงนั้นได้นะครับ ทีนี้ใน คิว สาม นะครับ มันมีพวกฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ เด็ดๆ ขึ้นมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย เอ ไอ นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตระกูล เอ ไอ ก็มีมาแล้วเอ่อก็ลองสังเกตดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง เจ้าตัว Forti เอ ไอ ที่อยู่ข้างในเอ่อ FortiAppSec Cloud นะครับ เปิดง่ายนะครับ ก็คือไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไป Forti เอ ไอ ไปติ๊กถูกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้งานได้แล้ว แต่ปัจจุบันเป็น Beta Edition นะเอ่อซึ่งเจ้าตัว Beta Edition สิ่งที่เขาให้มาเนี่ย ข้อดีก็คือเขาให้มา ห้าแสน โทเค็นเลยนะครับ ต่อวันเอ่อใช้ได้เยอะมากต่อวันนะครับ แล้วก็แปลว่าต่อวันหนึ่งเนี่ยถามได้ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ คำถามนะครับ ก็ถ้าเราซื้อแล้วนะครับ ก็ highly recommend ให้ทดลองใช้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงทดลองใช้อ่ะทีนี้ตอนตอนตอนขายจริงเนี่ยโทเค็นอาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้แล้วนะอ่าดังนั้นก็ถ้าตอนนี้ทดลองใช้ได้ก็ทดลองใช้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์นะครับ ถามว่าถามอะไรเขาได้บ้างนะครับ สิ่งที่เขามีเนี่ยปัจจุบันก็คือเรื่องของพวก knowledge base ทั้งหลายนะครับ วิธีการ config นะครับ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ best practice ในการ config ต่างๆอ่าแล้วก็พวก attack log นะครับว่าวิเคราะห์อ่าวิเคราะห์ attack log ให้นะครับเอ่อแทนที่จะต้องไปนั่งดูจากพวก dashboard หรือว่าไปดู Threat Analytics แล้วก็มาวิเคราะห์ต่ออีกรอบหนึ่งอะไรพวกนี้เนาะเอ่อแต่จริงๆ Threat Analytics ก็ช่วยวิเคราะห์มาเยอะระดับหนึ่งแล้วนะอ่าอันเนี้ยก็วิเคราะห์ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเอ่ออย่างพวก Traffic Log นะครับเราเอามาวิเคราะห์ได้นะครับเอ่อหรืออย่างตัว dashboard นะครับให้เขาวิเคราะห์สิ่งที่อยู่ข้างใน dashboard นะครับอะไรประมาณนี้ Use case มั่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เวลาที่เอาไปถามเขา เราถามเขายังไงนะครับ เราถามเขายังไงได้บ้าง ไหนลอง analyze นะครับเอ่อ attack pattern นะครับ โดยแยกตาม ซี วี อี ละกัน แยกตาม signature นะครับ ช่วงนี้เห็นมี เอ๊ะไอ้เจ้าตัว signature ไอ ดี เบอร์นี้เกิดขึ้นบ่อยจัง ไหนลองวิเคราะห์ให้หน่อยสินะครับ investigate traffic spike นะครับ หรือว่า error code นะครับของ ยู อาร์ แอล เอ่อหรือว่าอาจจะให้เทียบเอ่อ compare traffic นะครับ หรือว่า threat trend นะครับ ที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลาต่างๆนะครับ เมื่อวานนี้มี threat เกิดขึ้นอะไรขนาดไหนในช่วงเวลาไหนอะไรประมาณนี้ Identify พวก top talker นะครับ clarify WAF นะครับ behavior เอ่อมีถามกันมาหลายคนเลยบอกว่า WAF configuration ที่เซตไว้เนี่ย เอ๊ะ มันเหมือนกับมันมันซ้อนซ้อนกันอยู่หลายจุดนะ เออแล้วคำถามคือ คือมันซ้อนกันเนี่ย มันซ้อนกันในมุมที่ว่า policy มันจะต้องวิ่งผ่านหลายจุด คำถามคือถ้าโดนตรงนี้บล็อกไปแล้วเนี่ย อันถัดไปมันจะยังเอ้ยถ้าโดนตรงนี้ allow อันถัดไปจะโดนบล็อก เออ แล้วมันมันจะเป็นยังไง อันหนึงบล็อก อันหนึง allow เออ มันจะโดนอันไหนก่อน อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ก็อันเนี้ยถาม ถามเข้าไปใน เอ ไอ ได้ เขาช่วย clarify ให้ได้ บางคนบอกว่า เอ๊ะ มี white list อยู่ เออ ถ้า white list อ่ะ ก็เราต้องการให้ white list แล้วอ่ะ แต่ว่าไอ้หัวข้อนั้นมัน fail เออ แต่หัวข้อนั้นอ่ะ มันก็ดูรุนแรงซะเหลือเกิน มันก็ไม่ควรจะให้ผ่าน เออคำถามคือมันจะเอาอันไหน เอออันอันนี้เราก็ถามถามไปที่ เอ ไอ ได้ช่วยตอบได้นะครับ ในนั้นเนี่ยจะมีระบบ feedback ด้วยอ่าถ้าเกิดว่าถามแล้วยังไงก็ช่วยกดไลค์กด dislike ด้วยนะครับ ทางทีมหลังบ้านที่เขาพัฒนาระบบ เอ ไอ ตัวเนี้ยจะได้เอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ limit นะครับ limit ของเจ้าตัว Forti เอ ไอ นะครับใน FortiAppSec ก็มีเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่น ณวันนี้เนี่ยก็สามารถจัดการได้เฉพาะในส่วน log ที่มาจากตัว Cloud WAF นะครับของพวก Advanced Bot ทำไม่ได้นะครับ GSLB ณวันนี้ยังทำไม่ได้ log ยังไปไม่ถึง เอ ไอ นะครับข้อมูลแบบ Real Time นะครับยังเข้าไม่ถึงนะครับยังเข้าไม่ถึงข้อมูลแบบ Real Time Data Retention นะครับมี สองถึงสาม เดือนแค่นั้นนะครับมันเป็น beta ไงตอนนี้มันเป็น beta อยู่นะครับแล้วก็ไม่มี visibility นะครับในส่วนของตัวโทเค็นนะครับเออว่าตอนนี้เหลือโทเค็นอยู่เท่าไหร่นะครับความสามารถถัดไปนะครับเอ่อเรื่องของ application level permission ตอนนี้เราสามารถกำหนดได้ว่า user หนึ่งคนไปอยู่ในกี่ access group นะครับเราสามารถสร้าง access group ขึ้นมาได้ access group หนึ่ง ประกอบด้วย application หนึ่ง สอง สาม access group สอง ประกอบด้วย สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะครับแต่ละ user เข้า access group ไหนได้บ้างความคล่องตัวนะครับเอ่อถ้าพวกเราจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ ไอ แอม นะครับเอ่อมันมีปัญหาตามมาก็คือว่า การเข้าใช้แอปพลิเคชันเนี่ยในแต่ละ user เนี่ยอาจจะเข้าได้เหมือนไม่เหมือนเดิมนะครับ มันมีlimit บางอย่างเกิดขึ้นตอนนี้แก้ปัญหาตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับก็คือเรื่องของการ enable เจ้าตัว permission ที่ว่าเมื่อกี้อ่าก็คือต้องเข้าไปที่ general นะครับ แล้วก็ setting นะครับ แล้วก็เปิดเจ้าตัว access group ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไป create access group นะครับแล้วก็ตั้งชื่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือตามทำตาม wizard ของเขานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสามารถสร้าง access group ขึ้นมาได้ ส่วนถัดไปนะครับ ก็คือเรื่องของตัว content routing มั่งคล้ายๆกับ content routing นะครับ แต่อันนี้มันเป็น client cert นะครับ client cert based routing ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเครื่อง client เครื่องนี้มี cert ตัวนี้อ่า content ให้มัน routing ไปเส้นทางนี้ไปหา ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ ถ้าเขามี cert อีกตัวหนึ่งให้ route ไปหา content อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้มีลูกค้าใช้เหมือนกันนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่ทำขึ้นมาค่อนข้าง advanced เพราะว่าเขาจะต้อง detect certificate ได้ด้วยนะครับ ฟีเจอร์ถัดไปนะครับก็คือเรื่องของ ยู อาร์ แอล rewriting นะครับ ก็เราสามารถนะเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะ rewrite header ได้นะครับ remove มันทิ้งอะไรพวกนี้นะ remove มันทิ้ง insert เข้าไปนะครับ สามารถทำได้อ่ะทีนี้มาถึงเเรื่องของ OWASP บ้างนะครับ OWASP Top สิบ กับ Fortinet Cloud Security อ่ะมันเป็นยังไง FortiAppSec เนี่ย FortiAppSec Cloud เนี่ยมันมี Multi Layer Defense แบบที่เห็นในภาพ ซึ่งพวกเราก็น่าจะคุ้นเคยภาพภาพนี้อยู่นะครับมีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะมีอย่างเงี้ยมี layer ตามนี้มาตลอดเลยไม่เคยเพิ่ม ก็แสดงว่าไม่พัฒนาเลยสิ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ในแต่ละ layer ที่เห็นตรงนี้ก็จะพัฒนาออกตามแนวข้างให้มันเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดี แอล พี เก่งขึ้น Attack Signature เยอะขึ้น Protocol รู้จักมากขึ้นอะไรประมาณนี้ Bot Detect ได้ดีขึ้น Sandbox รู้จักเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ละอันเนี่ยแต่ละ layer ก็จะเก่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามตามออขอบเขตที่ที่เขาได้รับมอบหมายนะครับ รวมทั้งด้านล่างที่เป็น Machine Learning นะครับกับตัว Sandbox นะครับตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เจ้าตัว FortiAppSec Cloud เนี่ย cover OWASP Top สิบ ได้ทั้งหมดนะครับอ่ะทีนี้เข้าเรื่องเลยนะครับตัว OWASP Top สิบ ที่เห็นอยู่ในสไลด์เนี่ยเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด อ้าวทำไมเอา OWASP Top สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด มาคุยกัน เพราะว่าอันนี้คือ Official Release ล่าสุดของเขานะครับที่เห็นว่ามี สองพันยี่สิบสาม อันนั้นไม่ใช่คำว่า OWASP Top สิบ นะ อันนั้นเป็น OWASP เอ พี ไอ Top สิบ อ่า OWASP Top สิบ คือตัวนี้นะครับ เป็นคนละเรื่องกันนะครับเอ่อถามว่ามันต่างกันมากไหม มันต่างกันนิดเดียว แค่หัวข้อเล็กๆ หนึ่งหัวข้อนะครับ เดี๋ยวมีเล่าให้ฟังด้วยอ่ะนะครับเอ่อ OWASP Top สิบ เนี่ย ถ้าถามว่าเรา address ในแต่ละ control เนี่ยตั้งแต่ เอ หนึ่ง ยัน เอ สิบ เนี่ยด้วย solution อะไรได้บ้าง สังเกตนะครับ FortiAppSec Cloud เนี่ยมีอยู่ในทุกอันเลย สามารถเอามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าอย่างเอ่อ Control เอ สี่ นะครับที่เป็น Insecure Design เนี่ยเรามี CNAPP นะครับ FortiCNAPP เข้ามาด้วยนะครับเอ่อทำไมถึงต้องมี FortiCNAPP มันไม่ใช่ว่าต้องนะเอ่อ FortiAppSec Cloud เนี่ยตัวเดียวก็ address ได้แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าอยากจะเห็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ เพราะนี่คือเรื่องของ Insecure Design เนาะเอ่อถ้าเราอยากเห็นข้อมูลเชิงลึกว่าเอาแล้วดีไซน์ผิดยังไง เอา CNAPP ไปดูเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าไส้ข้างในผิดยังไง เหมือนข้อนี้นะครับเอ่อ security misconfiguration นะครับ ยกตัวอย่างเช่น verbose เอ่อ error message นะครับ เวลาที่มันมี error เกิดขึ้นนะครับตัวระบบของเราเนี่ย ตัวเว็บไซต์ของเรา ตัว เอ พี ไอ ของเราเนี่ย ก็ดันมี error message ที่บอกไปซะงั้นแหละว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยใช้ Python บอกด้วยว่าเวอร์ชันไหน error ใน library ชื่ออะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่ควรเลยนะครับ ไอตัวเนี้ยนอกจาก FortiAppSec จะจัดการได้แล้วนะครับ FortiCNAPP ก็ช่วยจัดการได้ด้วยนะครับ พวก misconfiguration ทั้งหลายเนี่ยเอ่อ FortiCNAPP เนี่ยช่วยได้ อ่า แล้วก็อย่างเรื่องของ Vulner นะครับ หรือว่า outdate component นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับ ใช้เอ่อ component เวอร์ชันเก่าๆ อะไรพวกนี้ CNAPP เนี่ยก็จะ address ปัญหาพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ข้างใน FortiAppSec Cloud เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชัน DAST นะครับที่ยิงใส่ workload ข้างหลังคล้ายๆกับเป็น pen test ย่อมๆเลยนะครับยิงใส่ workload ตัวเองนะครับ เพื่อจะดูว่ามันมี vulner หรือว่ามี component outdate อะไรบ้างนะครับแล้วก็อย่างข้อนี้นะครับที่เป็น identification authentication failure นะครับก็สามารถที่จะใช้ตัว FortiClient ทำ แซด ที เอ็น เอ นะครับเพื่อช่วย address ปัญหาข้อนี้ได้นะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับพวก authentication mechanism พวก brute force อะไรพวกนี้เนาะอ่ะทีนี้อันถัดไปก็คือเรื่องของตัวซอฟต์แวร์กับ Data Integrity อ่าก็ตัว CNAPP ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับหรือตัว เอ เก้า นะครับ Security Log นะครับกับตัว Monitor Failure ต่างๆ ทั้งหลายนะครับเอ่อนอกจากตัว FortiAppSec Cloud Function ที่ชื่อว่า Threat Analytics จะทำหัวสองหัวข้อนี้ได้แล้วนะครับเราใช้ FortiAnalyzer ช่วยก็ได้นะครับหรือเราจะใช้ระดับของ FortiSIEM เลยก็ได้นะครับก็สามารถทำฟังก์ชันพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าอยากมองเห็นแบบในเชิงลึกเลยนะครับเอ่อนะไอตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับทีนี้ในแต่ละตัวนี้มันพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับอย่างตัวแรกเรื่องของ broken access นะครับเออมันก็จะพูดถึงเรื่องของเวลาที่มันเกิด failure เอ่อที่เกิดจากเอ่อการ enforce เอ่อ proper user permission นะครับเอ่อเวลาที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับพวก user permission อะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันก็ทำให้มันเกิด failure เกิดขึ้นนะครับอันนี้มันก็จะมีประเด็นของ broken access เกิดขึ้นได้นะครับเอ่อ cryptographic failure นะครับยกตัวอย่างเช่นพวกเอ่อ weak encryption ทั้งหลายนะครับ encryption ไม่ดีไม่ encryption อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าการจัดการ key ไม่เหมาะสม นะครับ ในส่วนของ injection เนี่ย Control เอ สาม นะครับ ในเรื่องของเอ่อพวก เอส คิว แอล injection NoSQL injection พวกนี้เราเคยได้ยินกันเยอะแล้ว cross site scripting อะไรพวกนี้ไอตระกูล injection ทั้งหลายนะครับอ่าพวกนี้สามารถใช้ FortiAppSec จัดการได้ เดี๋ยวใน detail เนี่ยเออว่ามันมีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวมีในสไลด์ถัดๆไปนะครับอ่าอย่างเรื่อง insecure design นะครับ มันพูดถึงเรื่อง design pattern อ่านะครับ design pattern เป็นหลักเลยนะครับเอ่อพวก security configuration เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่า config ผิดนะครับเอ่อ FortiAppSec เอ่อกับ FortiCNAPP มันก็จะช่วยบอกว่ามัน config ผิดนะเอ่อต้องจัดการยังไงนะครับเอ่อเรื่องของเอ่อพวก library นะครับไอตัว เอ หก นะครับ เอ หก จัดการเรื่องของ Vulner กับพวก outdated component นะครับเอ่อก็จะพูดถึงพวก library ต่างๆนะครับเอ่อตรงนี้เนี่ย FortiAppSec Cloud ก็ช่วยช่วยได้นะครับเอ่อหรือข้อ เอ เจ็ด นะครับเอ่อเรื่องของพวกเอ่อ identification กับ authentication นะครับก็พูดถึงเรื่องของ broken authentication mechanism พวก brute force นะครับเอ่อพวกตระกูล session ทั้งหลายนะครับเอ่อเรื่องของ เอ แปด มั่งเรื่องของซอฟต์แวร์กับ data integrity นะครับก็เรื่องของตระกูล integrity ตระกูลเรื่องของอัปเดตอะไรพวกนี้นะครับ ซี ไอ ซี ดี pipeline อะไรพวกนี้นะครับเอ่ออันถัดมาก็เรื่องของเอ่อ security log นะครับเรื่องของ threat ต่างๆ เรื่องของการ monitor failure ต่างๆ นะครับเอ่อเลยต้องใช้เจ้าตัว Threat Analytics นะครับที่อยู่ใน FortiAppSec Cloud นะครับตัวนี้เนี่ยเอ่อเข้ามา address ปัญหาเรื่องของเอ่อ log ต่างๆ นะครับ เรื่องของการวิเคราะห์ log อะไรพวกนี้เอ่อว่ามันโอ้โหมันวิเคราะห์ยากแล้วมันก็ทำให้มันแบบเสียเวลาอะไรประมาณนี้เนาะเอ่อเรื่องของ server side request forgery นะครับ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเอ่อก็เป็นเอ่อปัญหาการจัดการทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ send unauthentic request อ่านะครับเป็นเรื่องของการ send unauthentic request เข้าไปนะครับ ประมาณนี้พวกนี้เนี่ยเอาทีละตัวเลยนะครับเอ่ออันแรก broken access นะครับ ถามว่าเจ้าตัว FortiAppSec เนี่ยจัดการยังไงนะครับ มันมีพวก application signature อยู่ในหมวดนี้นะครับเอ่อ information disclosed กับโทรจันถามว่าทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาเล่า เวลาที่ลูกค้าถามนะครับ อันไหนลองยกตัวอย่างสิเอ่อจะ comply ที โอ อาร์ หรือว่าจังหวะที่ตรวจรับเนี่ยเออไหนบอกว่าทำ OWASP Top สิบ ได้เอ่อข้อ เอ หนึ่ง เนี่ยทำยังไงนะครับ มันอยู่ในนี้นะครับเอ่อแล้วก็มัน protect อะไรได้นะครับ มัน protect พวก cookie เอ่อ client side request forgery CORS นะครับ ยู อาร์ แอล โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับเอ่อรวมทั้งแม้กระทั่งเรื่องของบอทนะครับการจัดการบอทอยู่ในหัวข้อเดียวกันเอ่อ cryptographic นะครับที่บอกว่าเอ่อ encrypt ไม่ค่อยดีนะครับ เราก็ตรวจจับได้จาก information ที่ disclose นะครับเอ่อหรือว่าพวก พี ไอ ไอ อะไรพวกนี้นะครับเอ่อแล้วก็มีประมาณนี้นะครับ ใช้พวก redirect จาก เอช ที ที พี ไปเป็น เอช ที ที พี เอส อ่าก็ช่วยเรื่องนี้ได้นะครับ ก็ทำให้มัน secure ได้เอ่อ Cookie Security ตระกูล encrypt ทั้งหลายนะครับเอ่อ H เอ่อ เอช เอส ที เอส นะครับ หรือว่า เอช ที ที พี header security นะครับอ่าอะไรพวกนี้นะเอ่อทำ user tracking อ่าประมาณนี้ ตระกูล injection นะครับ เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับรวมทั้ง generic attack ก็อยู่ในหัวข้อนี้ด้วยนะครับแล้วก็ protect อะไรนะครับ ก็ตามนี้เลย รวมทั้งตระกูล validation ทั้งหลาย File security ก็อยู่ในนี้ด้วย web shell นะครับ web shell คุ้นๆกันเนาะอ่า GraphQL อ่า GraphQL validation ก็มีด้วย มีอยู่ในนี้ด้วยนะครับเอ่อหลายค่ายที่บอกว่าตัวเองเป็น WAF ก็ไม่มี GraphQL validation นะครับอืมอ่ะทีนี้เราพูดถึงไอ้พวก signature เยอะแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปข้อถัดไปเนี่ย ขอ เออเรียกว่าอะไรดีเอ่ออธิบายไว้แบบคร่าวๆตรงนี้นะครับว่าลักษณะของการทำงานมันเป็นแบบนี้นะครับเออเวลาที่พูดถึงตัว Signature นะครับมันก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะเอ่อ Signature ที่มาจาก FortiGuard นะครับเอ่อซึ่งก็อาจจะนะครับอาจจะนะประกอบด้วยเอ่อ Generic Attack เอ่อนี่ เอส คิว แอล Injection อะไรพวกนี้นะครับ Trojan พี ไอ อันอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะเอ่อเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับรวมทั้ง Custom Signature ก็ทำได้นะครับ เอ่อถ้าลูกค้ามี requirement แบบประมาณว่าสามารถทำ custom signature ได้เท่านั้นเท่านี้ครั้งอ่าก็ให้รู้ไว้เลยว่า ที โอ อาร์ ฉบับนั้นเนี่ยมาจากเอ่อ product ที่ตระกูล WAF นะครับที่จำเป็นที่จะต้องเขียน rule เป็นข้อๆไปเออเขาก็เลยต้องมีข้อจำกัดพวกนั้นขึ้นมาเออเพราะเขาจะต้องเอา rule ไปใส่นึกนึกออกไหมเอา OWASP Top สิบ rule ไปพิมพ์ใส่ไว้ในนั้นนะครับเอ่อทำไมเราถึงไม่พยายามเน้นไอ้ข้อพวกนั้น ก็เรามี signature เยอะสักขนาดนี้นะครับเออเราก็เลยไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตรงนั้นนะเออทำไมเอา automatic เอา automatic ไปไม่ดีกว่าเหรอ signature ที่มันทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับเออรวมทั้งตรงนี้นะครับเอ่อทำ regex detect ให้ได้นะครับ อันถัดไปนะครับ เวลาค่อนข้างมีน้อยเอ่อ machine learning นะครับ เราก็มีนะครับเอ่อ สไลด์ตัวนี้เรื่องของ machine learning พวกเราน่าจะคุ้นๆตัวนี้กันอยู่นะครับ ก็เป็นแบบเดียวกันเลยกับที่อยู่ใน FortiWeb นะครับฮาร์ดแวร์เนี่ยคือใช้ Machine Learning ยังไง FortiAppSec Cloud ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ข้อถัดมานะครับ ในส่วนของเอ่อ เอ ศูนย์ สี่ นะครับ Insecure Design นะครับอ่ามันก็จะพูดถึงเรื่องของเอ่อก็ดีไซน์ไม่เหมาะสมไงเลยทำให้เกิดเอ่อเป็นพวก เอส คิว แอล Injection Cross Site Scripting ได้อะไรประมาณนี้เนอะดังนั้นเราก็เลยมี Signature พวกนี้ที่มาครอบคลุมนะครับ misconfiguration นะครับอ่าอย่างเช่นอ่า config ผิดนะครับ เอช ที ที พี อ่าก็จับ redirect ซะเลยอะไรประมาณนี้นะไอ้นี่ก็จะช่วยได้ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะเอ่อที่เอ่อข้อนี้มันพูดถึงเอาไว้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็เลยเอามา address ปัญหาข้อนี้ได้ Cookie Security อ่า config ผิดเอาไว้ เอช ที ที พี header security ไม่ config เลยนะครับ เพราะว่าปกติ developer เนี่ยไม่รู้อยู่แล้วว่าข้างใน header secure ยังไงนะครับเอ่อซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะไม่ได้ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเอ่อพวกตระกูล Vulner นะครับ แล้วก็ตระกูล Outdated Component เอ่อของ เอ หก นะครับเอ่อก็มีพวกเอ่อ generic attack นะครับ known exploit อะไรพวกนี้ information disclose พวกนี้สามารถ address ปัญหาข้อนี้ได้นะครับ cookie security อ่ามันสามารถป้องกันตรงนี้ได้นะครับ ข้อถัดไปนะครับ พวกตระกูล Authentication Failure สังเกตเอา แซด ที เอ็น เอ Profile มาใช้นะครับเอ่อแล้วก็อย่างเรื่องของ เอ พี ไอ Protection User Tracking พวกนี้ก็ address ปัญหาข้อนี้ได้ต้องไปเร็วนิดนึงนะครับ เวลาค่อนข้างมีจำกัด เรื่องของ Data Integrity นะครับเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ต่างๆ Failure นะครับก็ประมาณนี้ เรื่องของ log อันนี้พูดไปเยอะแล้วนะครับ เรื่องของ Server Side Request Forgery อ่านี่เล่าให้ฟังไปแล้ว มาอันนี้ดีกว่านะครับ เรื่องของตัว OWASP เอ่อ OWASP เอ พี ไอ Top สิบ สองพันยี่สิบสาม เออมันคืออะไรนะครับ list มาตรงนี้เรา support หรือเปล่านะครับ มันต่างกันยังไงเนี่ย อย่าง Server Side Request Forgery เมื่อกี้เพิ่งพูดไปสดๆ ร้อนๆเลยนะครับ เป็นข้อ เอ สิบ อ่าตอนนี้มาโผล่อยู่ตรงข้อ เอ พี ไอ เจ็ด ถูกต้องแล้วครับ มันแค่สลับข้อไปมาแค่นั้นเองนะครับ มันแค่สลับข้อไปมาแค่นั้นเอง อย่างนี้เลยนะอ่าแล้วถ้างั้นถามว่าแล้วในนี้มีอะไรบ้างที่มันเพิ่มขึ้นมา มีแค่ข้อเดียวครับ เอ หก ข้อเดียวเลยนะครับเอ่อเพราะว่าอะไร เพราะว่าพูดถึง business flow นะครับ unrestricted access to sensitive business flow ลองนึกภาพตอน implement นะว่าไอ้ตรงนี้จะ implement กันยังไง มันคงยากพิลึกเลยนะ เพราะมันเป็น business flow อ่ะ ทีนี้ข่าวดีก็คือว่าจริงๆแล้วเรา support นะครับ เรา support มานานแล้วด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า จี ยู ไอ เนี่ยมันไม่มีนะครับที่จะเอามาบอกว่าเออมันเป็น OWASP เอ พี ไอ Top สิบ หัวข้อไหนนะครับ เราไม่เคยมี จี ยู ไอ บรรทัดนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าเรา protect เอาไว้หรือเปล่า เรา protect มาตั้งนานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่มี จี ยู ไอ โชว์แค่นั้นเองตอนนี้เราก็มีโชว์ขึ้นมาให้ดูแล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่จะเอาไป comply spec เรามีแล้วนะเอ่อ OWASP เอ พี ไอ Top สิบ ทำได้นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายแล้วนะครับเอ่อก็เอ่อ ซี คิว ไอ คิว Lab นะครับ ก็เจ้าเดิมนะครับ เขาก็ทำทดสอบนะครับ WAF นะครับ เหมือนเดิมก็ยิงใส่นะครับ ยิงใส่เอ่อเราก็ยังคงติดอยู่บนขวาสุดเหมือนเดิมนะครับ เรายังคงติดอยู่บนขวาสุดเหมือนเดิมเอ่อเราติดอยู่บนขวาสุดเนี่ยมานานมากแล้วนะครับเอ่อแล้วก็มีplayer ที่เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกเนี่ยหลายรายนะครับเอ่อก็บางรายปีก่อนดีอยู่ปีนี้ไม่ดีไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเออก็ไม่ได้ตั้งใจชี้เมาส์ไปที่ใครนะเออก็มันประมาณนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็อย่างอันนี้น่าสนใจมากนะครับ เอฟ ไฟว์ ไม่เข้าทดสอบครั้งนี้นะครับอืมอ่ะก็หมดแล้วครับ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่อยากให้พวกเราเเอาไปอัปเดตต่อให้ลูกค้าถ้าสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีตรงไหนสงสัยอยากทราบเพิ่มเติมนะครับ ก็หลังไมค์มาคุยกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ